สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่วิจะพามารู้จักกับกิ้งกือนะคะ กิ้งกือไม่กัดค่ะ แต่มีพิษนะคะ ค่ะ พิษของกิ้งกือเขาจะอยู่ตรงข้างๆบริเวณลำตัวของเขาสองข้างนะคะ ค่ะ เขาก็มีฤทธิ์นะคะ ฆ่าสัตว์เล็กๆได้ เช่นมดแมลงนะคะ ค่ะ ถ้าคนไปสัมผัสนะคะ ถ้าเราไปสัมผัสเขาเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดการอักเสบนะคะ เป็นผดผื่น แล้วก็ทำให้ผิวหนังไหม้นะคะ ถ้าเข้าตาก็จะระคายเคืองตา ตาอักเสบได้นะคะ ค่ะ ก็เป็นเฉพาะบางสายพันธุ์นะคะ เป็นเฉพาะบางสายพันธุ์เท่านั้นนะคะ ที่จะมีต่อมพิษนะคะ ที่อยู่ตลอดสองข้างลำตัวของเขานะคะ แล้วเขาสามารถฉีดสารพิษเนี่ยค่ะ พุ่งออกไปได้ไกลนะคะ สารพิษที่ว่านี่ก็จะมีลักษณะเป็นของเหลวใสนะคะ ไม่มีสีนะคะ แต่มีฤทธิ์ทำให้ผิวหนังไหม้ แผลไหม้นะคะ มีอาการปวด 2-3 วันนะคะ ค่ะ หากถูกพิษนะคะ ให้เราแก้โดยการใช้ล้างด้วยน้ำสบู่ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ตามด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ทายาแก้อักเสบนะคะ ถ้ากรณีเข้าตานะคะ เราก็ต้องล้างตาด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็รีบปรึกษาจักษุแพทย์นะคะ จักษุแพทย์นะคะ เน้นนะคะ ทันทีเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตาอักเสบที่จะมากขึ้นนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพี่วิด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ